ว่ากันด้วยเรื่องผ้าขาวม้าที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแสนะคะ เนื่องจากท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนำไปสวมใส่ที่ต่างประเทศทำให้ชาวต่างชาติรู้จักเพิ่มขึ้นค่ะ จริงๆผ้าขาวม้าเนี่ยอยู่กับวิถีชีวิตคนไทยมานานมากๆแล้วนะคะ หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยเราเริ่มใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเชียงแสนนู่นเลยค่ะ มีภาพปรากฏให้เห็นจากจิตรกรรมฝาผนังที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านแล้วมาดูการแต่งกายของหญิงชายไทยในสมัยอยุธยานะคะ จากภาพเขียนในสมุดภาพไตรภูมิสมัยอยุธยา ราวต้นศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ก็จะเห็นได้ค่ะ ว่าชาวอโยธยาเนี่ยนิยมใช้ผ้าขาวม้า มาพาดบา คาดพุง นุ่งเป็นจงกระเบน แล้วก็ใช้มาคล้องคอตลบห้อยชายทั้งสองข้างไว้ข้างหลัง ในสมัยรัตนโกสินทร์ชาวไทยทั้งชายหญิงก็นิยมใช้ผ้าขาวม้ามาทำประโยชน์กันมากยิ่งขึ้นจนมาถึงยุคปัจจุบันค่ะ ทางด้านจังหวัดกำแพงเพชรเองก็ยังคงเห็นผู้คนใช้ผ้าขาวม้ากันอยู่ตลอดค่ะ แล้วก็มีกลุ่มทอผ้าที่เขาผลิตผ้าขาวม้าอยู่ประมาณ หก กลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถผลิตออกมาขายได้ตลอดค่ะ เนื่องจากประชาชนในจังหวัดเลือกใช้ผ้าขาวม้าเป็นของขวัญของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลงานสำคัญเราจะยังคงเห็นผู้คนใช้ผ้าขาวม้าเรื่อยมานะคะ โดยไม่มีท่าทีว่าจะสูญหายไปง่ายๆเลย เนื่องจากประโยชน์ของผ้าที่มีมากมาย ด้วยรูปลักษณ์และก็ลวดลายที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซ้ำยังได้รับการผลักดันจากท่านนายกเศรษฐาอีกนะคะ ทำให้ตอนนี้กระแสผ้าขาวม้านั้น fever มากๆ